สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกับแกล้มรสแซ่บเอาไว้ทานกับเครื่องดื่มเย็นๆในช่วงวันหยุดกันนะครับ นั่นก็คือเมนูกุ้งแช่น้ำปลานั่นเองนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็จะนำกุ้งเนี่ยมาปอกเปลือกผ่าหลังแล้วก็ดึงเส้นดำออกนะครับ จากนั้นก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดสัก 1-2 รอบนะครับผม จากนั้นเราก็เตรียมกุ้งใส่ภาชนะเอาไว้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปแช่ไว้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซแช่ไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมมะนาวนะครับ ตัวนี้ผมก็จะบีบใส่ภาชนะเตรียมเอาไว้เวลาตวงค่อยจะง่ายนะ จากนั้นก็นำผักชีมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็นำผักชีลงไปในโถปั่นนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ทั้งรากผักชีแล้วก็ต้นผักชีด้วยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกแดงจินดานะครับ แล้วก็กระเทียมตามด้วยพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับผมปริมาณนี้ก็ตามความชอบได้เลยครับ จากนั้นก็ตามด้วยมะนาวนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปปิดท้ายนะครับ จากนั้นเราก็จะปั่นให้ส่วนผสมเนี่ยละเอียดดีเลยนะครับผม ใช้เวลาปั่นสักระยะหนึ่งนะครับ จนส่วนผสมเนี่ยแหลกละเอียดดีแล้วเท่านี้เราก็พร้อม นำไปเสิร์ฟแล้วครับ จากนั้นก็มาเตรียมผักเครื่องเคียงกันนะครับ ก็จะนำกะหล่ำปีเนี่ยมาซอยเป็นเส้นบางๆนะครับ จัดใส่จานเตรียมไว้รอ จากนั้นวันนี้ผมก็จะใช้เป็นมะระจีนนะครับ แล้วก็จะผ่าครึ่งแล้วก็คว้านเอาไส้เขาออก แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามความชอบนะครับ จากนั้นก็นำกระเทียมเนี่ยมาสไลด์เป็นชิ้นบางๆ ตามด้วยพริกแดงจินดานะครับนำมาซอย จากนั้นกุ้งที่เราแช่ตู้ช่องฟรีซไว้เนี่ย ได้ที่แล้วเราก็จัดเสิร์ฟได้เลยครับ วันนี้ผมก็จะม้วนเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็คือเอาหางให้หางเนี่ยมันยื่นเข้าไปข้างในนะครับผม ก็คือจะขดตัวกุ้งเขาเข้าไปแล้วก็ยื่นหางออกมานะครับ เพื่อนๆจะจัดเรียงเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะจัดเรียงมะระที่เราหั่นเอาไว้นะครับ ลงไปใส่บนจานได้เลยครับ จากนั้นก็ตามด้วยใบสะระแหน่นะครับ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความสดชื่นด้วยนะครับ เวลาเรากินกุ้งแช่น้ำปลาเข้าไปก็จะมีกลิ่นหอมของตัว ใบสะระแหน่เพิ่มด้วยนะครับ จากนั้นก็นำน้ำจิ้มที่เราปั่นละเอียดได้ที่แล้วเนี่ยมาราดบนตัวกุ้งได้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือเราก็ตักใส่ถ้วยแบ่งเอาไว้สำหรับใครที่อยากจะจิ้มเพิ่มก็ได้นะครับผม จากนั้นเราก็จะโรยหน้าด้วยตัวกระเทียมที่เราสไลด์เป็นแผ่นบางๆเอาไว้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย พริกแดงจินดาที่เราซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม นำไปโรยบนหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกสักเล็กน้อย เท่านี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วครับสำหรับเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะครับ แนะนำให้ใช้เป็นกุ้งสดนะครับผม จะทำให้เมนูนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำตามดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ